B เบื่อไหมกับหูฟังเดิมๆที่เสียงไม่คมชัดตัดเสียงรบกวนก็ไม่ดีแถมยังใส่ไม่สบาย B Baseus จัดให้ เปิดตัวหูฟัง TWS รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การฟังเพลงของคุณไปตลอดกาล แต่เดี๋ยวก่อน หลายคนอาจจะคิดว่าหูฟังราคาประหยัดคุณภาพก็คงตามราคาจริงหรือ มาพิสูจน์ไปพร้อมๆกัน Baseus ส่งหูฟัง True Wireless Stereo TWS สองรุ่นใหม่ล่าสุดลงตลาดหวังครองใจคนรักเสียงเพลงในราคาที่จับต้องได้ เตรียมพบกับ Baseus Bass BP หนึ่ง NC และ Baseus Bass BC หนึ่ง หูฟังที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำในราคาเริ่มต้นเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ที่น่าสนใจกว่าราคาคือฟีเจอร์ที่อัดแน่นมาเต็มพิกัดจนหลายคนแทบไม่เชื่อสายตา วันนี้ เทโมบิเซ็นเตอร์ ดอท คอม จะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดของหูฟังทั้งสองรุ่นนี้ว่ามีอะไรดีอะไรเด่นและคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปหรือไม่ Baseus Baseus แบรนด์อุปกรณ์เสริมชื่อดังที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพและราคาที่เป็นมิตรได้ส่งหูฟัง True Wireless Stereo TWS สองรุ่นใหม่ล่าสุด มาให้เราได้สัมผัสกันนั่นก็คือ Baseus Bass BP หนึ่ง NC และ Baseus Bass BC หนึ่ง นั่นเอง หูฟัง True Wireless Stereo TWS คือหูฟังไร้สายขนาดเล็กสองข้างที่เชื่อมต่อกันแบบไร้สายอย่างอิสระ ซึ่งในครั้งนี้ Baseus ได้ส่ง Baseus Bass BP หนึ่ง Pro ยังไม่กล่าวถึงในบทความนี้ Baseus Bass BP หนึ่ง NC และ Baseus Bass BC หนึ่ง มาให้เลือกใช้งาน โดยมีราคาเริ่มต้นที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาททำให้เข้าถึงได้ง่าย และน่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายคุณภาพดีในราคาประหยัด B Baseus Bass BP หนึ่ง NC หูฟังตัดเสียงรบกวน ANC ในราคาที่คุณต้องร้องว้าว B Baseus Bass BP หนึ่ง NC เป็นหูฟัง In-Ear ที่ออกแบบมาให้สวมใส่สบายกระชับ และมีน้ำหนักเบาทำให้สามารถใช้งานได้นาน โดยไม่รู้สึกเมื่อยล้าที่สำคัญคือมาพร้อมกับเทคโนโลยี Active Noise Cancellation ANC ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณสามารถดื่มด่ำกับเสียงเพลงได้อย่างเต็มที่ B จุดเด่นอยู่ที่ระบบตัดเสียงรบกวน B ด้วยเทคโนโลยี Active Noise Cancellation ANC ที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้สูงสุดถึง สี่สิบสาม เดซิเบล ทำให้คุณสามารถฟังเพลง หรือคุยโทรศัพท์ได้อย่างชัดเจนแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เสียงดังเช่น บนรถไฟฟ้าหรือในห้างสรรพสินค้าลองนึกภาพว่าคุณสามารถตัดเสียงเครื่องยนต์บนเครื่องบินออกไปได้เกือบหมดเหลือเพียงเสียงเพลงโปรดเท่านั้น B คุณภาพเสียงคมชัดระดับ เอช ดี B มาพร้อมไดรเวอร์ขนาด สิบ มิลลิเมตร และเทคโนโลยี ENC Environmental Noise Cancellation ที่ช่วยลดเสียงรบกวนรอบข้างขณะสนทนาทำให้เสียงของคุณคมชัดและฟังง่ายแม้จะอยู่ในที่ที่มีเสียงดังนี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการประชุมออนไลน์ หรือการคุยโทรศัพท์ในที่สาธารณะ B แบตเตอรี่อึดทนทาน B ใช้งานได้นานสูงสุด สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง เมื่อปิด ANC ทำให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงได้ตลอดวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดลองจินตนาการว่าคุณสามารถฟังเพลงได้ตลอดการเดินทางไกล โดยไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ B มีให้เลือก สาม สี B ได้แก่สีฟ้า Blue สีขาว White และสีดำ Black B ราคาเปิดตัว B หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท B Baseus Bass BC หนึ่ง หูฟัง Open-Ear ที่ให้คุณสัมผัสโลกภายนอกไปพร้อมกับเสียงเพลง B Baseus Bass B C หนึ่ง เป็นหูฟัง Open-Ear ที่ออกแบบมาให้สวมใส่สบาย ไม่อุดตัน ช่องหูทำให้คุณยังสามารถรับรู้เสียงรอบข้าง ได้ขณะฟังเพลงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการฟังเพลงไปพร้อมๆกับการทำกิจกรรมต่างๆ B ดีไซน์ Open-Ear ที่ไม่เหมือนใคร B ด้วยดีไซน์แบบ Open-Ear ทำให้คุณสามารถฟังเพลงไปพร้อมๆกับการรับรู้เสียงรอบข้างได้อย่างชัดเจนเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความปลอดภัย ขณะออกกำลังกาย หรือต้องการฟังเพลงไปพร้อมๆกับการทำงานข้อดีคือคุณจะไม่พลาดเสียงแตรจากรถยนต์ หรือเสียงเรียกจากเพื่อนร่วมงาน B ฟังเสียงรอบข้างได้ชัดเจน B ด้วยดีไซน์แบบ Open-Ear ทำให้คุณสามารถได้ยินเสียงรอบข้าง Ambient Sound ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้คุณสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย ขณะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ขี่จักรยานหรือเดินบนท้องถนนลองนึกภาพว่าคุณสามารถฟังเพลงไปพร้อมกับการได้ยินเสียงนกร้องในสวนสาธารณะ B เอ ไอ Clear Call B ช่วยให้การสนทนาคมชัดยิ่งขึ้น โดยจะทำการปรับปรุงคุณภาพเสียงขณะสนทนาทำให้เสียงของคุณคมชัด และฟังง่ายแม้จะอยู่ในที่ที่มีเสียง ดังเทคโนโลยีนี้จะช่วยลดเสียงรบกวน และทำให้การสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น B แบตเตอรี่ใช้งานได้นาน B สามารถใช้งานได้นานสูงสุด สามสิบแปด ชั่วโมง เมื่อใช้งานปกติ B มีให้เลือก สาม สี B ได้แก่สีชมพู พิงค์ สีขาว White และสีดำ Black B ราคาเปิดตัว B แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท B แต่เดี๋ยวก่อน B การเลือกหูฟัง Open-Ear ก็มีข้อควรระวังเพราะอาจทำให้เสียงเพลงรบกวนผู้อื่น ได้ง่ายกว่าหูฟังแบบ In-Ear ดังนั้น ควรใช้งานในสถานที่ที่เหมาะสม และปรับระดับเสียงให้พอดีเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนผู้อื่น B สรุปแล้วคุ้มค่าหรือไม่ B ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังที่มาพร้อมเทคโนโลยีตัดเสียงรบกวน ในราคาประหยัด Baseus Bass B P หนึ่ง C ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ถ้าคุณต้องการหูฟังที่ให้คุณสัมผัสโลกภายนอกไปพร้อมกับเสียงเพลง Baseus Bass B C หนึ่ง ในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดทั้งสองรุ่นมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ Lazada Shopee และ TikTok อย่ารอช้ารีบไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย Shopee Baseus Official Store H T T P S colon slash slash U R L dot I N dot T H slash V U N G G Baseus Thailand H T T P S colon slash slash U R L dot I N dot T H slash V X N Q J Lazada Baseus Official Store H T T P S colon slash slash U R L dot I N dot T H slash S L C P Baseus H T T P S colon slash slash U R L dot I N dot T H slash visa TikTok Baseus Thailand H T T P S colon slash slash v t dot tiktok dot com slash c c หนึ่ง t c h n f k slash question mark เพจเท่ากับ TikTok Shop ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Baseus Thailand Instagram Baseus Thailand Official YouTube Baseus Thailand X Baseus Thailand TikTok Baseus Thailand Baseus T H Baseus Bass B P หนึ่ง N C Baseus Bass B C หนึ่ง Baseus หูฟังไร้สายคุณภาพคุ้มราคา วันที่เผยแพร่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด B คำถามชวนคิด B คุณคิดว่าหูฟังแบบ In-Ear ที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีกับหูฟังแบบ Open-Ear ที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติแบบไหนตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณมากกว่ากัน และคุณคิดว่าราคาของหูฟังทั้งสองรุ่นนี้เหมาะสมกับฟีเจอร์ที่ได้รับหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย